สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้ก็มาแต่เช้าตรู่เหมือนเดิมนะครับตีห้าครึ่ง บุญรวีก็มานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้ครับเอาอะไรแต่ไม่อะไรมา คุยให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้วันอังคารครับท่านผู้ชมตรงกับวันที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบปีขาน อ่ะ วันเวลาก็เคลื่อนไปเรื่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆ ก็เป็นธรรมชาติของวันเวลา พี่น้องทั้งหลายก็ตื่นกันแต่เช้านะครับแฟนคลับหลายท่าน ที่ส่งคอมเมนต์มาผมขอบคุณจริงๆนะครับ จะติจะชมจะด่า อะไรก็แล้วแต่ นะ จะติจะชมจะด่าอะไรก็แล้วแต่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เชิญตามสบาย แต่อย่าไปพาดพิงไปหมิ่นประมาทใครเขา นะ ซัดผมเล็กๆน้อยๆได้ครับ นะเอาตัวผมเอาตัวผมอย่าไปพาดพิงครอบครัวผมตระกูลผม ด่าเมียที่เคารพคบไม่ได้อย่างนี้ผมฟ้องแน่ อ่าเอาอย่างนี้เอาง่ายๆนะเราเป็นแฟนคลับกันแต่พวก ไอ โอ ทั้งหลายก็เข้ามาจ้องเข้ามามองเข้ามามาอิจฉาริษยาก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะยอดวิวมันถล่มทลายครับตอนนี้ วันหนึ่งเกินครึ่งแสนครับ เกินครึ่งแสน ถ้านับทุกคลิปแล้ววันละ แปดถึงเก้า ล้านคลิป เก้า ล้านวิว เก้า ล้านคนที่เข้าชมกัน อ้าว นี่ก็คือรายการที่ยืนเคียงข้างประชาชน วันนี้คุณ คุณเซอร์อะไรเนี่ยนะครับ บอกสวัสดีครับพี่บุญรวียามเย็นของวันเสาร์ครับที่ริมฝั่งแอตแลนติกครับ ไม่ใช่ทางฝั่งตะวันตกของนครแวนคูเวอร์แคว้นบริติช โคลัมเบียริมฝั่งแปซิฟิกแคนาดาเป็นประเทศที่มีมหาสมุทรล้อมรอบถึงสามมหาสมุทรครับ คุณพี่บุญรวีแผ่นดินก็ใหญ่ชิบหายเลยอันดับสองของโลก รองจากรัสเซีย รองจากรัสเซีย แล้วก็บอกว่าเผด็จการอย่างไอ้บักปูตินครับ แคว้นควีเบก ที่ผมอยู่เนี่ย แผ่นดินก็ใหญ่กว้างใหญ่กว่าไทยกาลาแลนด์สองเท่าครับ ในขณะที่ประชากรของแคว้นเนี่ยมีเพียงแค่แปดล้านคน แปดล้านคนเท่านั้นแต่คุณพี่เชื่อไหมว่า จี ดี พี ของแคว้นควีเบกเนี่ย เท่าเท่ากับ จี ดี พี ของไทยกาลาแลนด์ ไทยมีหกสิบเจ็ดล้านคนแต่ของเขาเนี่ยแค่แคว้นเดียวจังหวัดเดียวนะ มีแปดล้านแต่ จี ดี พี ของเขาเท่ากับของเรา ผมเข้าใจว่าคุณจะเปรียบเปรยว่าผู้นำของเขาเนี่ยสู้กับผู้ผู้ว่าของเขาไม่ได้ นะสู้กัมพูชาไม่ได้สู้เวียดนามไม่ได้สู้มาเลเซียไม่ได้เวียดนามมันโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียโต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไทย สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า ที่ผ่านมา อีกหลายคอมเมนต์ผมคงไม่อ่านหมดหรอกครับแต่เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ท่านอาจจะแปลกใจมันเป็นเรื่องที่เขาคุยกันในวงการ ผมเองไม่ได้เห็นด้วยหรือเห็นด้วย คือผมต้องหยิบข่าวพวกนี้ เอามาวิพากษ์วิจารณ์ เอามาคุยให้ท่านทั้งหลายฟัง ว่าใครหนุนสุดารัตน์ให้เป็นนายก แล้ว บอกว่าถ้าจะเป็นได้ก็ตู่ต้องหลุดจากเก้าอี้ ผมก็ไปขุด ไปขุดแผนลึกว่าสามปอเนี่ย เขาตั้งใจนะจะสับขาหลอกหรือเปล่าไม่ทราบ แต่อนุพงษ์ยืนยันชัดเจนชัดถ้อยชัดกรรมตีลังคายันเมื่อวันเกิดของ อ่า ท่านรักษาการนายก ยืนยังเซ วันเกิดยืนยังเซเนี่ย เขายืนยันว่า ไม่เซไปด้วยกันจะกลับบ้านด้วยกัน จะกลับบ้านด้วยกัน เมื่อวานนี้ก็มีโพลของ อะไรล่ะซุปเปอร์อนิดาโพลครับ ออกมาอวย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ วันก่อนทีแล้วโพลอีสาน ออกมาอวยคุณหญิงหน่อยบอกว่าคุณหญิงหน่อยเนี่ย feedback กลับมา คือจากการทำโพลเนี่ย คนอยากให้เป็นนายกมากกว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ผมก็ตกใจครับ ถามว่าทำไมตกใจก็อุ๊งอิ๊งไปไหนเนี่ย คุณอิงไปไหนมีคนต้อนรับมากมายก่ายกอง เขาอยากจะเอาคนรุ่นใหม่ ซึ่งคุณสุดารัตน์เนี่ย ก็ประสบการณ์ก็ดี เคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นรองนายกเป็นอะไรมาเยอะแยะผมคงลำดับ ลำดับตำแหน่งไม่ไม่ถูกมันมากมาย แต่ประสบการณ์เนี่ยเหนือกว่าคุณอิง แต่ประชาชนอยากได้คนรุ่นใหม่ มันก็เลยทำให้แลนสไลด์ แลนสไลด์นี่เป็นการปลุกแลนสไลด์เองหรือว่าแลนสไลด์จริงๆอันนี้ต้องไปเคาะดูกัน ต้องไปเข้าดูกัน นะผมเองไม่ยืนยันอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่าที่อยากจะคุยวันนี้ อยากจะบอกให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจ ได้เข้าใจว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ประมาณสักไม่เกินเดือน ก็จะเริ่มวินิจฉัยคดีของประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชากลิ้งลงไปเนี่ย ไม่ใช่ ท่านนายก เดินยังเซจะขึ้นมาเป็นนายกเลยนะ ไม่ใช่ตอนนี้เดินยังเซยังรักษาการอยู่ ยังรักษาการอยู่ เขาเรียกว่าตำแหน่งรองนายกรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยศาลบอกให้คุณกลับไปพักผ่อนก่อน สับขาหลอกอะไรหรือเปล่าไม่ทราบไปพักผ่อนซะก่อน แต่เขายังมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกลาโหมอยู่ด้วย ฉะนั้นเขาก็ต้องไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เขาก็ต้องนั่งกลาโหมแต่คนสงสัยวันนี้เดี๋ยวสายๆเขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้วันอังคารใช่ไหม จะดูว่ารัฐมนตรีกลาโหมจะเข้าประชุมคอรอมอไหมแต่เข้าประชุมคอรอมอเนี่ยนั่งหัวโต๊ะไม่ได้นะ นั่งหัวโต๊ะไม่ได้ หัวโต๊ะคนที่นั่งก็คือนายกรักษาการยืนยังเซต้องนั่งตรงนั้น ยืนยังเซต้องนั่งตรงนั้น นะสุภาพบุรุษที่แสนดีของไพบูลย์นิติตะวันแจกหนังสือเป็นเล่มใหญ่เลยผมผมไม่มีเวลาอ่านแล้วครับ ผมผมอ่านแล้วผมยังเซเลยครับ <laughs> ไม่มีเวลาอ่านจริงๆนะสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษอะไรสุภาพบุรุษชายชาติทหาร แล้วก็พี่ชายที่แสนดีเอาดีของคุณน่ะ แต่ที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ อ่าลุงป้อมเนี่ย สั่งให้ยี่สิบสองหน่วยงานแก้ที่ทำกินอันนี้ถูกใจผมมากผมต้องชื่นชมนะ นะคุณลุงยืนยังเซต้องชื่นชมลุง นะอย่านิดอย่าหน่อยรักหรอกจึงหยอกเจ้าอย่าไปคิดอะไรมาก ทีนี้ ทีนี้ไอ้เรื่องนี้เอาไว้ก่อนผมกำลังตามเรื่องนี้ และก็บางทีเราเห็นด้วยเราก็ชื่นชม บางทีเราก็มาวิพากษ์วิจารณ์ให้ท่านทั้งหลายช่วยกันคิด สิ่งที่ผมเอามาพูดไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้บุญรวีมึงพูดจะต้องถูกทั้งหมดมึงต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ท่านคิดแตกต่างผมได้ ประชาธิปไตยผมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์หนุนประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คิดเรื่องเผด็จกงเผด็จการ หอกอะไรหรอกครับ นะส่วนคุณสุดารัตน์เนี่ยจะประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ครับ นะแต่เป็นความสงสัยของผมคนเดียวหรือหลายคนผมก็ไม่ทราบ ทีนี้ ทีนี้สมมุติก่อน สมมุติว่า สมมุติว่าตู่เตาอั้งโล่หลุดจากตำแหน่งนายกจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สมมุตินะฮะ แน่นอน ภายในไม่เกินเจ็ดวัน ในชวนหลีกภัยต้องเรียกประชุม ต้องเรียกประชุม รัฐสภา เพื่อซาวเสียงหานายกคนใหม่ นะ หานายกคนใหม่ครับ ทีนี้นายกคนใหม่ขั้นแรกเนี่ย เขาใช้ภาษาชาวบ้านว่า ต้องดูนายกในตะกร้า ในตะกร้าก็คือนายกที่ขึ้นบัญชีไว้ เมื่อปีหกสองตอนเลือกตั้งใหญ่ เป็นบัญชีรายชื่อ คนที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรค พรรคประชาธิปัตย์มีชื่อของคุณอภิสิทธิ์ ที่ยังมีชื่อเป็น นายกในบัญชีอยู่ พรรคภูมิใจไทยมีคุณอนุทิน ส่วนพรรค เพื่อไทยมีสามคน เบอร์หนึ่งคุณสุดารัตน์เบอร์สองคุณชัชชาติเบอร์สามคุณชัยเกษม ทีนี้คุณอภิสิทธิ์เนี่ย สมาชิกรัฐสภาจะเห็นด้วยไหมที่จะเอาคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง ตรงนี้น่าคิด น่าคิด นะสวจะเห็นด้วยไหม เพื่อไทยจะเห็นด้วยไหม เพราะมีเรื่องคาราคาซังอยู่หรือไม่ไอ้เรื่องเก้าสิบเก้าศพ ส่วนภูมิใจไทยภูมิใจหนูเนี่ย เรื่องที่คนถกเถียงกันมากก็คือเรื่องของยาเสพติด ที่กลายมาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย คนจะเห็นด้วยไหมสสสวจะเห็นด้วยไหม อ่ะทีนี้มาดู หน้ากระดานของเพื่อไทย เพื่อไทยคุณสุรรัตน์ออกไปแล้ว แน่นอน ถ้ามีคนเสนอชื่อคุณสุรรัตน์ในที่ประชุมรัฐสภา เพื่อไทยเขาไม่ยกมือให้ เขาไม่ยกมือให้ แต่คนจะยกมือให้คือสวและฝั่งรัฐบาลทั้งหมดถ้าเขาเห็นดีด้วยจะเอาคุณสุดารัตน์นะ ส่วนคุณชัชชาติคุณชัชชาติบอกแล้วไงว่าผมไม่ไปเป็นนายก ผมสัญญากับพี่น้องชาวกรุงเทพไว้ผมต้องนั่งอยู่นี้สี่ปี เอาละจบคุณชัชชาติจบ ส่วนคุณชัยเกษมเนี่ย ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎบัตรกฎหมาย นะเป็นคนดีไม่มีเน่าไม่มีเสีย แต่คนไม่รู้จัก เอาละ ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายก แต่ทำไมผมถึงพูดว่าคุณสุดารัตน์ ไปเปิดดูเบื้องหลัง คุณสุดารัตน์สนิทสนมกับคุณลุงยืนยังเซ เคยไปสร้างพระด้วยกันที่อินเดีย สนิทสนมกันมาก แต่ตอนนี้จะเป็นอย่างไรนั้นมันเป็นเรื่องลึกๆลับๆซับๆซ้อนๆ ที่ผมไม่อาจจะออกมาเปิดได้ ทั้งๆที่รู้อยู่เต็ม แน่นอนการเมืองไทยมันรู้จักกันทั้งนั้นแหละครับ มันรู้จักกันหมด ฉะนั้น คุณสุดารัตน์ออกมาจากคุณทักษิณแล้ว ออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย คุณทักษิณก็ยังคาใจที่ออกก็เพราะมีปัญหากับนายหญิงออกมา มาตั้งพรรคตัวเอง ลึกๆไม่อยากออก ตั้งพรรคเองมันเหนื่อย ไปถามคุณหญิงหน่อยว่าเหนื่อยแค่ไหน มันเหนื่อย แต่คุณทักษิณก็เคยพูดในคลับเฮาส์ ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปนินทาท่าน ว่าเบื้องสูงไม่เอาท่าน นี่ทำให้คุณโทนี่โกรธ ท่านจำได้ไหมถ้าติดตามการเมืองมาท่านจะเห็นว่า ท่านจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นขนมจีนกับน้ำยาแต่ก่อนเป็นพวกเดียวกันเดี๋ยวนี้ <laughs> คนละพวกคนละพรรคไปแล้ว พรรคเดียวกันคนละพวกมีเยอะ พวกเดียวกันคนละพรรค ก็มีเยอะแต่นี่คนละพรรคคนละพวกครับ ฉะนั้นข่าวนี้ที่มันออกมาเนี่ย มันมาจากโพล ของนิด้าโพล นิด้าโพลเขาบอกว่าเขาไม่ห่วงเรื่องมกหนึ่งม็อบที่คุณจตุพรไปพูดว่ามีการสับขาหลอกมีการวางแผนจะไม่มีการเลือกตั้งเห็นไหมมีการยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องกฎหมายเลือกตั้งเรื่องกฎหมายพรรคการเมืองไอ้กฎหมายพรรคการเมืองไม่มีอะไรหรอกแค่นิดเดียวคือคนที่ติดคุกมาแล้วเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ต้องพ้นห้าปีก่อน นี่เป็นการลิดลิดรอนสิทธิเสรีภาพของคนหรือเปล่าเขาพ้นจากคุกมาแล้วแค่เป็นแค่สมาชิกพรรคแค่นั้นเองยังเป็นไม่ได้ เขาก็ร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยผ่านนายชวน ซึ่งไอ้เรื่องเนี่ยเขาบอกไอ้เรื่องเนี่ยมันแค่นี้เองไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ร้องไปเนี่ยเรื่องใหญ่โตมันอยู่ข้างหลังก็คือขวางไว้ เป็นไอ้เข้ขวางคลองหรือเปล่าที่ยังไม่พร้อมให้มีการเลือกตั้งอันนี้คือกฎหมายเลือกตั้ง ส่วนกฎหมายพรรคการเมืองว่าจะเลือกกันยังไงบัตรสองใบจะเอาห้าร้อยหารหรือเอาร้อยหาร พี่น้องประชาชนหลายคนฟังไอ้บุญรวีบอกกูปวดหัวไว้บุญรวีกูไม่คิดแล้วร้อยหารห้าร้อยหารกูคิดเต็งโตดมันจะถึงเวลาแล้วนี่นะวันนี้สามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมะรืนนี้เอาเต็งเอาอะไรโต๊ดอะไรข้างล่างอะไรข้างบนอะไรกูคิดอย่างนี้กูมีความสุขกว่าเออใช่ไหมกูอย่าไม่อยากคิดอะมึงมาไงกูก็เอาอย่างนั้นนะมึงจะเอาร้อยหารเอาห้าร้อยหารคิดเหมือนผมอะ คือผมก็ไม่ได้คิดหลายคนในบุญรวีมึงชอบห้าร้อยหารเพราะมึงตั้งพรรคใหม่มึงก็อยากจะได้สสเยอะๆ เข้าใจผมผิดรู้จักไอ้บุญรวีน้อยไป ผมเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น ทำได้ก็ทำ ผมก็จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่ได้คิดจะไขว่คว้าหาตำแหน่งอะไรใหญ่โต เริ่มสวแล้ว นะเรารู้ตัวเราดีครับ ว่าช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยมึงตายไปเขาใส่โลงไปไม่ได้ อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครอยากจะกอดคอกับผมก็เอา นะถ้าท่านไม่กอดคอด้วยท่านไม่เห็นด้วยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรท่าน จะห้าร้อยหรือร้อยผมก็ไม่แคร์ร้อยยิ่งดีสิ เอาสิร้อยหารคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมมุติว่าสามสิบห้าล้านร้อยหารต้องได้สามแสนห้าต่อหนึ่งคน ส่วนในพรรคที่มันเคยได้มาสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าไปเป็นสสเนี่ย มันก็ชักดิ้นชักงอสามหมื่นเจ็ดหมื่นมึงยังไม่ได้เลยคะแนนพึงมีคราวที่แล้วเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันยังไม่ได้เลย แล้วมึงจะเอาอะไรสามแสนห้าต่อสสหนึ่งคน ก็ยาก ก็ยากถ้าไม่อยู่ในหัวใจคน ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะให้โอกาสผมฉะนั้นผมถึงบ่ยั่นไง บ่ยั่นนะ ให้โอกาสผมก็ทำงานไม่ให้โอกาสผมก็นอนเมื่อคราวที่แล้ว ผมอยู่อนาคตใหม่ผมได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นี่คะแนน พึงมี เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะเจ็ดคนของผมเนี่ย ได้ห้าสิบเจ็ดคนแต่มันตัดไปเอาห้าสิบอีกเจ็ดคนมันโยนคลององอ่างไป ทั้งทั้งที่เจ็ดคนเนี่ยเอา เจ็ดหมื่น หาร นะเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าคะแนนถูก ทิ้งไปตั้งเกือบ ห้าแสน คะแนนนี่คือคะแนนประชาชนที่เขาเลือกพวกผมแต่ไม่ได้เป็นสสที่ถูกทิ้งน้ำไป นี่คือระบอบอะไรของคุณ ระบอบสากอะไรของคุณ ถามว่าทำไมพูดบ่อยหลายคนบอกบุรวีพูดบ่อยๆเหอะ พูดมันบ่อยๆผมก็พูด นี่คือความอยุติธรรมที่มีกับผม แต่ผมเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกเพียงแต่ว่า มันช้ำมันน้อยใจไม่ได้เสียใจเลยแต่น้อยใจแต่ดีแล้วผมยังมานั่งทำงานอย่างนี้ทำหน้าที่อย่างนี้เอาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนมาบอกกล่าวให้ท่านให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน คือโพนิด้าโพเนี่ยเขาไม่ห่วงม็อบ นะที่จะป่วนเขาเชื่อว่าไล่ประยุทธ์เนี่ยยาก ม็อบไล่ประยุทธ์ยากทีนี้โพที่เขาทำเนี่ยจะหนุนหญิงหน่อย หมายความว่าถ้าประยุทธ์มีอันเป็นไปหรือเลือกตั้งใหม่ เป็นผลการสำรวจของนิด้าโพครับ นิด้าโพ เขาไม่ห่วงเรื่องม็อบ นะล้อมรวมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็เลย เขาก็เขาก็ไปสำรวจกี่คนเนี่ยสำรวจทั้งหมดเนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกสิงหาที่ผ่านมา จากประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคทุกอาชีพทั่วประเทศ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง หน่วย นะ อันนี้ทำจริงหรือเปล่าหรือทำจากป่าช้าไหนผมไม่ไม่ทราบนะไม่ได้ไปว่าเขานะ อ่าไม่ได้ว่าเขานะเพียงแต่บอกให้ฟังนิดหน่อย <laughs> บอกให้ฟังอย่าไปเล่าใครฟังว่าผมบอกว่าทำจากป่าช้าไหนผมก็ไม่รู้นะ เออผมไม่ได้ไปยืนยัน เขาบอกว่าการดำรงตำแหน่งนายกไม่เกินแปดปี นะคนเขาบอกว่า เขาไปสัมภาษณ์นะครับ ความเชื่อมั่นเนี่ยร้อยละเก้าสิบสาม ร้อยละเก้าสิบสามไม่ใช่ธรรมดานะ ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด บอกว่าไม่กังวลเลยเรื่องประยุทธ์ยังไงก็ไม่หลุดเออ เขาคิดอย่างนี้นะ รองลงมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างกังวล ว่าหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดจากตำแหน่งนายกนะครับตอนนี้ประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่นะครับ นะ แล้วก็ลุงยืนยังเซเนี่ยก็เป็นแค่รักษาการในฐานะรองนายก รักษาการตามคำสั่งของนายก ที่ได้เคยมีคำสั่งไว้ตอนเป็นรองนายกคือคำสั่งอะไรคำสั่งนี่ก็คือ คุณย้ายราชการได้ใช้งบประมาณได้อะไรได้ทั้งหมดแต่ไม่มีคำสั่งระบุให้ยุบสภา แต่คุณลุงเนี่ย เขามีมารยาท หลายคนคิดว่า อีไม่กล้าที่จะ ปรับครม.อีไม่กล้าจะยุบสภา เพราะ นายกตัวจริงเขายังอยู่ไง นะ นายกตัวจริงเขายังอยู่เหมือนกับ เหมือนกับท่าน มีเมียอยู่กับบ้าน อยู่ๆเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน มันทำได้ไหมล่ะ มันทำไม่ได้ เหมือนกันนอกใจไม่ได้ลุงป้อมก็ไม่นอกใจน้องน้องก็ไม่นอกใจลุงคือสามคนเนี่ยยังไงเขาก็ไม่โกรธกัน ผมจะบอกให้ฟัง เขาไม่โกรธกันหรอกครับ เขามีอะไรเขาคุยกัน แต่คนวงนอกดูเหมือนว่าเขาโกรธกันเฮ้ยเขาซัดกันแน่เขาโอ้โหเขาลุยกันแน่ จริงๆแล้วคนสื่อสื่อไปถามลุงป้อมลุงป้อมบอกโผก็ว่าตามนั้นน่ะ นะคือเขาจะคุยกันครับเขาจะคุยกัน ฉะนั้นหลายคนที่ออกสัมภาษณ์มาวันนี้ หลายคนบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา ยึดอำนาจอย่าไปคิดมีรถถังวิ่งมาก็ลงก็แรงก็ลงก็แรงมาซ้อมรบธรรมดาไม่กล้าหรอกครับ ทำทำไมบ้านเมืองมันไปจะลงนรกอยู่แล้ว แล้วก็อีกแค่สองเดือนจะประชุมเอเปกเป็นงานใหญ่คุณลองทำสิ ไม่มีใครมาหรอกครับ ถ้าคุณยึดอำนาจ นะ หรือคุณทำอะไรสักอย่างที่มันกระเทือนระบอบประชาธิปไตยเพราะเวลานี้ เทรนประชาธิปไตยมันแรงในระดับโลก แค่เขาไม่เชิญประเทศไทยไปประชุม ระดับประเทศประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกานี่ก็ช้ำใจพอแล้วที่เขามองเราด้วยหางตาไม่เห็นหัวคนไทยไม่เห็นหัวประเทศไทยผมเป็นคนไทยผมก็ช้ำไว้กูเป็นประชาธิปไตยทำไมไม่เชิญกูประชุมวะ โจไบเดนมันไม่เชิญประชุม แล้วถ้ายิ่งยึดอำนาจถามสิ ถามสิผู้นำที่ไหนจะมาประชุมเอเปกกับคุณ มันไม่มีแล้วครับเป็นการประชุมใหญ่ ผมถึงบอกไงมันต้องเตรียมการให้ดี พลเมืองของประเทศทั้งหลายเนี่ยยี่สิบกว่าประเทศ เรียกว่ายี่สิบประเทศยี่สิบเอ็ดชาติยี่สิบเอ็ดประเทศนะครับ ยี่สิบเอ็ดประเทศที่จะประชุมเอเปก ประชุมใหญ่ในเดือนพฤศจิกายน ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจีนรัสเซียยุโรปญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่ผมเคยเล่าให้ฟัง มันเป็นการประชุมใหญ่ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะคุยกับผู้นำ ย้ำให้เขาเห็นว่าเราเป็นครัวของโลก เรามีพืชเศรษฐกิจมากมายพร้อมที่จะช่วยท่านในขณะที่ท่านเนี่ยมีปัญหาจากโควิดปลูกอะไรไม่ได้บางประเทศเป็นทะเลทรายแต่เรามีข้าวไปให้เอามา แลกกับน้ำมันเอามาซาอุดิอาระเบียคูเวตแลกกับน้ำมัน barter กันแลกกัน คุณเอาน้ำมันมาให้เราเราเอาไอ้นี่ไป เอาข้าวไปให้คุณ นะ ชาวนาเขาขายข้าวได้มากกว่ากิโลละห้าบาทหกบาทเจ็ดบาท ผักหญ้าต่างๆที่ออกไปเวลานี้ไปติดด่านที่จีนเยอะ ติดด่านที่จีนเยอะเพราะอะไรเพราะมันเต็มไปด้วยสารพิษ ที่รัฐบาลเกรงใจ เจ้าสัว เกรงใจนักธุรกิจเจ้าสัวทั้งหลายที่เอา ยาฆ่าแมลงเข้ามา แล้วเป็นยาฆ่าแมลงที่หลายประเทศเขาไม่ใช้แล้วเพราะมันแรงเกินไป มันแรงเกินไปครับฉะนั้นมันก็มีสารพิษตกค้าง เรื่องอย่างนี้เนี่ยเราก็ควรจะใช้ กระทรวงเกษตรของเราเนี่ยเป็นคนดำเนินการ คือทำของเราให้มันดีพร้อมที่จะส่งออก ผมเนี่ยสนับสนุนการส่งออกผมถึงพูดมาตั้งแต่วันแรกที่ผมมานั่งคุยอย่างเนี้ยเฮ้ยผมพร้อมจะเป็นเซลล์ของโลกนะพร้อมจะเป็นเซลล์ของประเทศผมจะขายสินค้าโอท็อปให้จะขายสินค้าวิสาหกิจชุมชนให้ นะถ้าทำพรรคการเมืองสำเร็จผมจะขายให้ให้ทุกคนได้มีงานทำให้ทุกคนได้มีธุรกิจของตัวเองในตำบลในหมู่บ้าน เจ็ดพันสองร้อย กว่าตำบลเนี่ยคุณจะต้องมีธุรกิจ นะซึ่งไม่พอขายด้วยซ้ำ ธุรกิจชุมชนยาหม่องเอยยาครีมนวดยาสีฟันต่างชาติมีไหมยาสีฟันที่ผสมด้วย ผสมด้วย สมุนไพร ผมเอาไป ไปให้เพื่อนที่เมืองจีน สองสามหลอดนะ อย่าไปเอ่ยยี่ห้อเลย ทำด้วยสมุนไพรเนี่ยเขาติดใจฮะเขาบอกโอ้บ้านเขาไม่มี ไม่มีอย่างนี้ จีนเขาไม่ทำอย่างนี้ เอาไปให้เพื่อน ที่คูเวตเขาก็ไม่มีเขาปลูกอะไรขึ้นล่ะสมุนไพรของเราเนี่ยดีที่สุด เสร็จแล้วเขาบอกผมก็บอกมันก็น่าจะส่งให้ คือถ้าทำส่งออกได้ก็ทำตอนนั้นศักยภาพผมไม่ถึง เรามีงานของผมอยู่แล้วคือไอเบต้ากลูแคนเนี่ยผมขายมาตั้งสิบเริ่มสิบปีแล้วก็มันก็ไปมัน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 ไปพื้นๆไปเรื่อยๆครับมันไปเรื่อยๆเพราะคุณภาพของมันยังไง คุณภาพของมันมันทำให้ผมอยู่ได้เป็นสิบปีแล้วราคาไม่แพง นะสินค้าอะไรต่างๆที่ผมซื้อแพงมันจะขึ้นค่าเงินบาทมันหล่นลงก็จ่ายแพงขึ้นเราก็ทนอดทน อดทนจนวันนี้ พี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนเบต้าวันกันเยอะครับ นี่คือเล่าให้ฟังว่าเราเป็นครัวของโลกก็ต้องอาจจะต้องใช้เวทีเอเปกเนี่ย เอเปกเป็นเวทีสำคัญถ้าผู้นำคิดที่จะเอาเงินเข้าประเทศไม่ได้คิดที่จะมึงจะกู้อย่างเดียวกู้อย่างเดียวกู้อย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ ใครหนุนคุณหญิงสุดารัตน์ คือถ้าฟังในซีกสวเนี่ยผมถามคุยหลายคนเขาบอกเออ ถ้าดูเรียงตัวกันก็ดีนะ ดีนะ สุดารัตน์เหมาะสมกว่า ก็มีร้อยละยี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าที่ไปเขาเขาไปสำรวจว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย มาร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเอ่อยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดรชัชชาติเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ชัชชาติ ประกาศโบกมือลาแล้วคุณอภิสิทธิ์ แค่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อนุทินแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ที่คนจะหนุนเป็นนายกถ้าสมมุติว่า ประยุทธ์มีอันเป็นไป คุณชัยเกษมคนสุดท้ายเลยครับ สามจุดเจ็ดสาม นี่คือบุคคลที่อยู่ในตะกร้านายก ที่ประธานชวนจะเอาเข้ามาซาวเสียงในสภาก่อน ถ้ารัฐสภาซาวเสียงแล้วไม่ผ่านไม่เกินครึ่งหนึ่ง ทีนี้เอาคนนอกได้ คนนอกจะเอาลุงป้อม หรือลุงยืนยังเซอะไรก็แล้วแต่นะ หรือจะเอาลุงบุญรวีหรือพี่บุญรวีหรือน้องบุญรวี เขามีสิทธิ์เอาทั้งนั้นแหละครับมีสิทธิ์จะ เอาเข้าไปซาวเสียงนี่ผมสมมติให้ฟังไม่ได้ไปมักใหญ่ไฟสูงไง ยกตัวอย่างง่ายๆ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าจะเอาลุงยืนยังเซเอ้ยลุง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 ป้อมลุงประวิตรนะพี่ชายที่แสนดีของไพบูลย์ไม่ใช่ของผมนะ อ่าเพราะผมไม่รู้จักมักจีอะไรกับท่าน ก็เอาเหอะเห็นแกทำงานวันนี้ผมก็บอกแล้วเออแกทำงานเข้าตาไว้ บิ๊กป้อมสั่งยี่สิบสองหน่วยงานแก้ที่ทำกินคือคนไม่มีที่ทำกินต้องไปเช่าอะไรเขาเยอะแยะหมด นะเรื่องน้ำเอาให้สสลงพื้นที่ดูเรื่องน้ำ อ่ะ เอาเถอะทำเข้าไปครับทำเข้าไป นะสมองยังดีอยู่แต่คนเรามันก็มีโรคภัยไข้เจ็บอายุป่านนั้นแล้วเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อครับมันก็เลยเดินเซก็ธรรมดาแต่สมองอีก็ยังไล่ใช้ไล่อยู่นะยังใช้ได้อยู่เอา เอาวันนี้เอาแค่นี้ เอาแค่นี้แต่การแพทย์บูรณาการชัดเจนยืนยันชัดเจนครับเกี่ยวกับเรื่องเบต้ากลูแคนคุณสมบัติของเราเนี่ยของเบต้ากลูแคนเนี่ย รับประทานไปแล้วมันเป็นสารอาหารที่ไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้กระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงเร่งทำงานจับกินเชื้อมะเร็ง และจุลินทรีย์ที่แปลกปลอมเข้าไปสู่ร่างกายไม่พลาดเป้าไม่พลาดเป้าจึงไม่เกิดภาวะภูมิเพี้ยน นี่นี่ชัดเจนครับ แล้วก็ในโรคติดเชื้อทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น แบคทีเรียไวรัสราปรสิต อะไรต่างๆเนี่ยนะร่างกายจะได้รับเชื้อเนี่ยมันจะมีเซลล์เพชฌฆาตมาซัดเอา นะคอเลสเตอรอลที่เกาะอยู่มันก็ช่วยได้นะครับในต่างประเทศหลายประเทศ อย.หลายประเทศสวีเดนอังกฤษอังกฤษอะไรเนี่ยเขาก็รับรองหมดแม้กระทั่งอย.ของไทยนะครับเบต้าวันของผมเนี่ยก็ได้ผ่านการรับรองจากอย.มาเป็นสิบปีแล้ว และการที่จะเอามาโฆษณามาคุยผมเป็นคนที่รักษากฎหมายก็ต้องขออนุญาตอีกใบหนึ่งเขาเรียกใบคอใบโฆษณามันบอกชัดเลยเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ยีสต์ก็คือยีสต์ขนมปังที่ปลอดภัยที่สุดชนิดเข้มข้นที่สั่งจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาบรรจุใส่ขวดโดยโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี เขาผลิตยาส่งนอกครับโรงงานนี้ บรรจุแคปซูลแล้วใส่ขวดขวดหนึ่งมีหกสิบเม็ดครับ หกสิบเม็ด นะท่านสามารถซื้อได้ ถ้าซื้อสี่ขวด มีโปรโมชั่นแถมฟรีหนึ่งขวดครับท่านผู้ชม นี่ก็คือเรื่องของเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ นะท่านโทรศัพท์เข้ามาคุยพนักงานได้ทุกวัน และก็ส่งกันทุกวันบริการท่านเต็มที่สมาชิกเก่าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะรับประทานติดต่อกันทั้งบ้านอย่าให้ขาด นะสำหรับท่านที่พอมีสตังค์ถ้าไม่มีสตังค์ก็มัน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 ของซื้อของขายของธุรกิจคือคือคือเราต้องจ่ายนะครับไม่ได้มาแจก เดี๋ยวนี้ ไม่ได้มาแจกเพื่อหวังนู่นหวังนี่ไม่แล้วก็ทำธุรกิจตามธรรมดานะชีวิตผม นะตามธรรมดาหลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีพรรคนั้นมันไปเลี้ยงที่อะไรพิจิตรกันทั้งทั้งทั้งจังหวัดผมบอกว่าช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะผมไม่ไม่ทำอย่างนั้นหรอกไม่ลงทุนอย่างนั้นเพราะไม่อยากไปถอนทุนคืน นะก็ก็ปลอบใจนะหลายท่านที่ชมที่เชียร์กันมานะให้กำลังใจกันมานะ กำลังใกล้แล้วครับที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษากกตกำลังตรวจสอบอยู่พรรครวมใจไทยนะใครจะเป็นแฟนใครจะช่วยผมก็เบอร์โทรศัพท์นี่แหละฝากเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวก็ติดต่อกันเอาลาก่อนครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ตอนเช้า นะจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม